ไม่ต้องทำอะไรเลยข้าวไม่ได้กินกันเลยรอบนี้มันก็จะมีเมนูใหม่ๆเยอะอยู่ยำผักหวานทอดนี่จานใหญ่มากอร่อยด้วย กั้งไข่กั้งที่แล้วกั้งกระดานพริกเกลือไปเลยเผ็ดจี๊ดๆไปเลยแกงเหลืองไข่ปลาริวกิวยังไม่ได้กินปูก้อนพริกขี้หนูไม่เอาแล้วตอนนี้จะเป็นปูก้อนพริกเหลืองอันนี้เด็ด ถ้าเป็นพวกปลาเนื้ออ่อนผัดพริกโบราณก็โอเค ไม่ต้องจดเดี๋ยวพี่จัดให้ได้มิชลินไกด์ปี 2023 แล้วก็มาช่วงต้นธันวาเขาก็ส่งข้อความมาได้บิบ กูร์มองด์อ้าวได้ไงวะหรือว่าเป็นความหน้าใหญ่ของฉัน <laughs> เก่งแต่ว่าก็โดนด่าทุกวันดราม่าทุกวันเหมือนกัน ตอนนี้พี่ไม่ได้รับจองนะเพราะพี่จองแล้วพี่ก็ทำไม่ทันเพราะว่าตอนรอบที่แล้วอะเพจเธอบอกว่าต้องจองเท่านั้นใช่ไหมแต่ตอนนี้พี่จะบอกว่าไม่ต้องจอง walk in เท่านั้น
แล้วดูนี่ตอนนี้สิเห็นไหม
ตอนนี้6-7 คนข้าวกลางวันไม่ได้กินกันเลย
ไม่ได้กินกันเลย
รอคิว10 กว่าโต๊ะรอจอดเป็นกิโลเลย รอ2 ชั่วโมงสถิติรอ3 ชั่วโมง ก็ยังรอแต่เขาก็โอเคนะมาร้านเขาคอมเมนต์อะไรอ่ะพี่ก็โอเคเขาบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยชื่นใจเธอรอได้ฉันก็ทำได้
แล้วไม่ตกใจเหรอลูกค้านั่งเต็มโต๊ะแล้วอาหารมาทำ
โอ้โหทุกวันพี่เครียดทุกวัน พอหันมาทีหันหลังมาทีอุ้ยที่บ้านไม่หุงข้าวกันเหรอ
อาจจะหมดก่อนแต่วันหนึ่งก็คือประมาณนี้บางวันไม่พอเมื่อวานนี้ก็ไม่พอถ้าเสาร์อาทิตย์ประมาณ3 โมงกว่าปูจะหมดแล้วเยอะมาก
ไม่ต้องไปถึงทะเลไม่ต้องไปถึงไหนอยู่อยุธยาก็กินได้ปูมีกั้งมี กุ้งหมึกไซส์พิเศษ คือใหญ่ที่สุดแล้วที่ฉันจะหามาได้แล้วก็ปลาทุกอย่างมีหมดเน้นนะคะไม่รับจองเพราะทำไม่ทัน walk in อย่างเดียวได้โต๊ะแล้วสั่งหน้าร้านได้เลยคนเยอะก็ถ้ารอได้ก็รอถ้ารอพี่คิดว่าทุกคนต้องคุ้มค่ากับการรอ เราใช้ของดีด้วยแล้วก็ของที่มีคุณภาพถ้ารักแล้วรอหน่อยนะ รับรองความอร่อยความคุ้มค่ารอคุณอยู่ ร้านบ้านผู้การจังหวัดอยุธยาค่ะรับรองมาคุ้มค่ากับการรอ บอกปูพี่ใช้วันละ10 กว่าโลทุกวันเกือบ20 โลเฉพาะปูนะตอนนี้เกือบ20 โลต่อวันนะต่อวัน
และราคาขยับมั้งไหม
ไม่เท่าเดิม ที่อื่นขึ้นของขึ้นแต่พี่ก็เท่าเดิมแล้วพี่ก็ถือว่า เอาลูกค้าไปก่อนขายได้เยอะยังไงลูกค้าก็ไม่หายทุกวันนี้ก็ไม่เคยแผ่วเลยโอ้ย
ไกลๆอ่ะ
มาจากเชียงใหม่อย่างนี้เลยไม่รู้เขาแวะทำบุญหรือว่าไงแล้วก็เลยแวะมาบ้านพี่ พี่ก็ว่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ปากต่อปากมาที่นะ แวะซื้อก่อนแล้วก็กลับบ้านไปเชียงใหม่พิษณุโลกแวะมาจากกรุงเทพขอแวะซื้อก่อน อันนี้นะใช้หมึกกล้วยตัวหนึ่งก็100 กว่าบาทแล้วพี่ก็ขายเนี่ยจะเกือบตัวแล้วเนี่ยก็150 150
บ้าไปแล้ว150
อันนี้ไง ถึงยอมรอกันไง
เท่าไหร่นะ
250
ข้างในมีปู
มีปูข้างนอกด้วย อันนี้ น้ำยาปูอันนี้ signature ของที่ร้านมีทุกวันที่ก็เอาหน้าเหมือนกัน150 โคตรใหญ่
ประกอบด้วยอะไรอ่ะ
นี่ มันใหญ่มาก
อืม
มีกุ้งหมึกผักหวานป่าทอด แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม150เอาส้อมจิ้มแล้วก็ดึงออกมาข้างในมันจะมีไข่ของกั้งอยู่ อันนี้กั้งพริกเกลือ450แล้วก็นี่นะจ๊ะนี่ปูก้อนผัดพริกเหลือง นี่พิเศษคือมันจะมีความนัวของพริกเหลืองไม่เผ็ดมากเหมือนพริกขี้หนูใช่ไหม
อืม
ราคา450แล้วปูนี่ก็มีทุกวันให้ทานเล่นเป็นอะไรก็กับแก้มจิ้มซีฟู้ดก็ได้อันนี้ 210 บาท
ราคา
พอเอานะเอาพอได้อยู่ได้ก็เอาแต่จริงๆแล้วบางคนเห็นว่าราคาสูงนะแต่ถ้าดูต้องดูปริมาณนะว่ามันก็โอเคอ่ะพี่ก็พอแล้วแค่นี้แหละแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นที่พอใจของทุกคนเราก็ต้องยอมรับแล้วก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อก่อนรับจองโต๊ะจนกระทั่งไม่รับแล้วเพราะว่าทนดราม่าไม่ไหวแล้ว ก็แบบรอนานมากอะไร อะไรนะมาแล้วก็บอกว่ารอนานไม่ให้กินทั้งที่มาตั้งไกล60 กว่าโล80 โลแล้วมาบอกว่ารอนานอย่ารอเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกคือเราเกรงใจเข้าใจป่ะไม่สามารถทำให้เร็วได้ก่อนนี้แล้ว2 มือ
ตอนนานสุดเคยกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง เขาก็รอนะแล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างเขาบอกคุ้มกับการรออ่ะโอเคน้องคุ้มพี่ก็
โอเค
รอได้คุณรอเราก็รอทำจนสุดหยดสุดท้าย
ออเดอร์แรกมากี่โมงเร็วสุด
เคยนะ6 โมงเช้า
มากินอะไรกันน่ะ
<laughs> ป่าออกกลับบ้าน
อ๋อ
ตื่นมาทำให้ตี 5ยังมีเลย ก็จริงๆแล้วคือเขาบางคนคิดว่าร้านใหญ่คนเยอะ แม่ครัวอาจจะเยอะเหมือนร้านทั่วไปแต่พี่บอกเลยว่าพี่ทำคนเดียวแล้วก็คือไม่อยากจ้างใครคือเราจะได้ ลดมือของเราเองซื้อของเองทำเองคือมันอยู่ที่เราพี่ก็พยายามนะว่าจะต้องทำให้ทันแต่ก็พยายามปรับตัวไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าลูกค้าเข้าใจก็นิดนึงนะรอนิดนึงอยู่ทุกวันอังคารจ้ะ 9:30ครัวปิด4 โมงร้านปิด5 โมงเย็น
ครับ
ร้านบ้านผู้การนะคะอยู่เส้น347แล้วก็ถ้ามาก็จะอยู่ติดถนนเลยใกล้ โรงแรมทรงไทย ร้านบ้านผู้การจังหวัดอยุธยาค่ะรับรองมาคุ้มค่ากับการรอ